วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายฉัตรชัย สิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือธอส.ลงพื้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน ภายในชุมชนพัฒนาบ่อนไก่ถนนพระรามที่ สี่ แขวงลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่ชุมชนแออัด ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านไม้และห้องเช่า ส่งผลทำให้บ้านเรือนถูกเพลิงไหม้ เสียหายไปกว่า สี่สิบ หลัง มีประชาชนกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตได้รับผลกระทบธอส.ในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน เตรียมประสานงานกับกรุงเทพมหานคร เพื่อร่วมหาแนวทางสนับสนุน และให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบทางด้านที่อยู่อาศัยโดยเร็วต่อไป
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ